โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งนั้นแล้วกันนะครับผม วันนี้ถ้าถามว่าเรามาอยู่ณจุดไหน เพื่อเลยบอกเลยคือมันก็มีคำตอบเดียวแหละครับทุกคน เปิดเซิร์ฟสร้างใหม่แค่นั้นแหละทุกคน ซึ่งผมก็แบบว่า <laughs> โปกี้ของเรา ต้องมานั่งฟาร์ม ใหม่หมดเลย จะเขียนทำไมวะเนี่ย โอเคกล่องนี้ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยสองกล่องเนี้ยแล้วก็ไอ้กล่องมันก็ยังไม่ได้เปิด คือผมอะ ติดไวรัสครับผมเปิดเซิร์ฟสร้างใหม่จับทุกตัวจับตัวที่มันคล้ายๆกับ ตัวเก่าของผมอะตัวเก่าก็ดูเรดอนใช่ไหมเลเวลผมเลเวลดูเรดอนก็40กว่าใช่ไหมแล้วก็มีตีตัวโทฟี่ก็50กว่า ผมก็เอาอีเล็กโทรดมาแทนดูเรดอน แล้วก็เอาสคาเวอิเล็กโทรดมาแทนเอเชฟูแล้วก็อิลูคทาเวียมาแทนเรดอนนะแล้วก็มีไฮยิมาระเผื่อหาเจอเฉยมีไฮยาก็ ว้าว ของดีเฉยของดีว่า อ๋อเราต้องมานั่งลุ้นกันนะทุกคนคือกล่องแบบยังไม่ได้เปิด จะได้อยู่นะ ซึ่งผมก็เกมของครีเอทีฟแล้วก็ผมก็ได้ทำการ summon ทุกอย่าง แอนวิลแล้วก็ยังอยู่เช่นเดิมแล้วก็ทุกอย่างอยู่เช่นเดิม ซึ่งผมก็ ไป ได้ ไปเลยเหล็กปะทะเหล็กครับผม เหล็กปะทะเหล็กนะครับเหล็กปะทะเหล็กนะครับ โดน headbutt เข้าไปดี มีโทษเรา มีโทษเขาใช้ไม่ได้ผลว่ะมันเป็นธาตุเหล็กเหมือนกัน มาดิ ก็มาดิครับ เดี๋ยวผมขอไปฮิวไอ้เจ้าตัว อาร์รอนของเราก่อน ซึ่งผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะมีทางออกใช่ไหม แล้วก็ นี่ มีทางออกด้วยเดี๋ยว อารอนนี่ว่ะ โอเคเราจะมาลุ้นเขานะ ลุ้นไอ้ตรงนี้กันนะ มีไอ้นี่ด้วย มา บับเบิ้ล อุ้ยสูสีว่ะ สูสีว่ะ เฮ้ยสูสีว่ะ สูสีว่ะ สูสีว่ะสูสีว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ชนะเฉย level up แล้วครับนะ ก็ทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรจะพูดเยอะ นั่นแหละ เราจะมาลุ้นกล่องกัน เหมือนเดิมทุกอย่าง 3 2 1 วู้ฮู้ เฮ้ยทุกคน ได้อะไรอีกแล้วเนี่ย ไอซ์เจม เอากันเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้เสกนะเนี่ย ถามจริง ถามจริงดิ แล้วก็นี่คือฟาร์มของเรานะ เป็นฟาร์มแบบฉบับใหม่ เป็นฟาร์มแบบ ไอ้นี่ของเรา โอ้โห นะเป็นฟาร์มที่แบบ นี่เป็นฟาร์มของเราไง นี่ ผมก็สร้างฟาร์มแถวๆนี้แหละ แล้วก็ผม spawn มาแล้วผมได้เจอที่ดีๆนะ ผมขอปลูกก่อน เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ ไม่อยากปลูกเยอะ เอาประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็ผม spawn มาได้แย่มากคือไอ้ตู้บ้านของเรานี่คือมันอยู่ตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นแบบ ถือว่าดีละกัน เอ้ผมขอเก็บไอ้นี่ไว้ให้หมด ขอโปเกบอลมานิดหน่อย รัวบอลมาสักหนึ่งอันละกัน เก็บทุกอย่างครับ เก็บทุกอย่างครับ โอ้โห นี่ขนาดผมเปิดเซิร์ฟใหม่นะเนี่ย ของมันเต็มกล่องเอาจริง มานี่ก็นี่คือฟาร์มอาหารของเรานะครับ เอาได้ มาอิเล็กโทรด นายโชว์ความเจ๋งของนายดิ Sonic Boom เฮ้ยระเบิดใช้ไม่ได้กับไอ้นี่ว่ะ ชาร์จอิชาร์จโคตรโหด โอ้ยโรเอากากโรเอากาก ดูไว้ก่อนนะว่าท่าไหนกากท่าไหนเก่ง โอ้โห เลเวล12แล้วเหรอทุกคน คือมันแบบไอ้นี่มากอ่ะ ดูดิ ทุกคนครับ คือมันไอ้นี่มากอะทุกคน ทุกคนผมลืมไปว่าถ้าเรา level up ตัวหนึ่งมันจะ level up หมดเลยนี่นา อาโจ โอ้โห โอเคโฮปิ๊บโฮปิ๊บจ้า โฮปิ๊บจ้า มานี่เลยจ้าโฮปิ๊บ mirror mirror เป็นไงล่ะ หน้าต่าง หน้าต่าง มาดิหน้าต่างครับผม สะท้อนกลับ สะท้อนกลับเป็นไงล่ะ ผมเนี่ยมีแผนว่าจะทำฟาร์มไอ้หมูอปริคอตกับไอ้นี่นะ เพราะว่าไอ้สองอย่างนี้มันสามารถเอาไปเผาได้ไง แต่ผมขอทำฟาร์มก่อนคือ ไอ้นี่มันสามารถเอาไปสร้างโปเกบอลได้นะ เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไว้ตรงไหนดีอะ เอาฟาร์มไว้ตรงนี้ละกัน ตรงนี้แหละ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเผาให้คนดูนะ ก็เหมือนต่อจาก part ที่แล้วนั่นแหละ เอาจริง มันก็คือเหมือนต่อจาก part ที่แล้วเลย แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะ ใช่ไหม แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป ถ่านอยู่ไหนอะ เนี่ย ใส่ถ่านเข้าไปนี่ เอาตาบอลมาสักสองลูกเอา นี่เราจะได้อันนี้มา ซึ่งเราต้อง ขอบอกเลยว่า ถ้าเราต้องการอัลต้าบอล เราต้องคราฟอันนี้ก่อนครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เหล็ก หรือไม่ก็ ถ้าใช้เหล็กมันสามารถได้5อัน แต่ว่าใช้ไอรอนไม่ได้ โคตรน้อย เลยเอาอันนี้มา ผมขอบอกเลยว่า วิธีการคราฟเนี่ย เป็นอะไรที่มันช่างแบบ หินเราก็ไม่มีอีกอะโธ่ ขอหินหน่อยดิ มันคราฟปุ่มยังไงวะเนี่ย เอ้า ถามจริงดิ ถามจริง โอ้โถ ถามจริงดิเวอร์ชันนี้มันไม่สามารถเอา โอ้โห ไปทีเดียวแตกแน่ เอ้าไม่โดนเฉย เแตกไป ถามจริง นี่ วิธีการขับนะครับทุกคน มันต้องใช้อันเนี้ย3อัน ซึ่งผมมีแค่1อัน ผมก็เก็บไว้ก่อนครับ ใช่ แล้วก็เอาอีกอันนึงไปปลูกต่อ ตอนนี้มืดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอไปไอ้นี่ก่อนนะ สลับกันปลาไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวอาหารเราโตแล้วเนอะ เอาอาหารมาสักหน่อยนะ ตอนนี้อาหารแบบร่อยหรอมาก แล้วก็เอาไปปลูกต่อ ประมาณนี้ไง อันนี้ผมไม่ได้โกงนะ คือมันเป็นแบบ นี่ผมก็สดๆร้อนๆตรงนั้นแหละ ปลูกว่าเข้าไปปลูกเข้าไป แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวเรากิน potato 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 อะไรสักอย่างนั่นแหละกินเข้าไป เราไป potato ไปเผาก่อน เอา potato ไปเผา นอนครับผม Good night นะ Good night Good night นะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ตามที่ผมสัญญานะ คือมันทำแบบนี้ได้ แล้วก็ทำแบบนี้ มันนานจังวะ แกผมว่ามันใช้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอเอาเปลี่ยนเป็นหินแล้วกันนะ เห็นไหมมันนานเกิน มันนานเกินแล้วอะ เอาไปครับ เอาไปครับ นี่มันจะได้ยินเสียงติ้ง แสดงว่าขั้นแรก เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งถ้าผมมี diamond stone hammer เนี่ย คือมันจะแบบนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ คือมันเป็นอะไรที่มันช่างแบบ นานแสนนานและโนนแสนโนนมาก ดู กว่าจะตึงที ได้เป็นอันนี้มาแล้ว ก็ วิธีการคราฟบอลเนี่ย เราต้องเอาแบบนี้ครับ ก็แบบนี้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยต้องเป็นแบบเอาออปิกอนเผามาเรียงกัน เราได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวขอเก็บไอ้ของที่เราแบบ ไม่ได้ชงไม่ได้ใช้เยอะนะ จะเอามาทำไมก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมด ตอนนี้ต้องใช้ครับ เยอะยงเยอะแยะเต็มไปหมดโชว์ เยอะยงเยอะแยะเต็มไปหมด โอเคนะ วันนี้เนี่ยผมก็ขอไปฟาร์มเวลให้โปเกมอนของเราก่อนละกันนะครับ เริ่มโตแล้วฟาร์มของเรา เฮ้ย เราต้องลุ้นด้วย ลุ้นเนี่ยลุ้นอันนี้แหละ ลุ้น มาก่อนเลย โลไปทีเดียวแตก ขอร้องล่ะ ไดมอนด์ ไดมอนด์ อะโช อะโช ทุกคน ทำอะไรได้อ่ะ อ๋อ มันเป็นแบบไอรอนคีย์ไว้เปิดกล่องสมบัติปะ น่าจะนะทุกคน อุ้ยฟาร์มของเราพังพลู แต่ผมยังไม่เก็บนะ ขี้เกียจเก็บ โอเคงั้นเราเอาของเรามาใส่ก่อน อันนี้มันหนึ่งใส่ วิกากนะ อันเนี้ยไม่เอาครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการแบบเอาจักรยานผมมาแล้ว ทุกคนจะสังเกตว่าจักรยานผมอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้โลเอา เช่นเคย ขอตัวที่แบบโหดๆหน่อยได้ไหม มาดิ โหดเกิน โอ้โห โหดเกินตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เกินนะ โอ้โห โหดเกินไปนะ ตัวเนี้ย เฮ้ย เกินนะ เกินนะ แตกจริงว่ะ สวยแล้วครับ สวยแล้วครับทีนี้ โอ้โห โหดเกิน โหดเกิน ไอตัวนั้นโหดเกินนะ โหดเกินไปนะ โหดเกินไปนะ ไม่ได้นะ แสดงว่ามันแพ้ทางเหล็กนะ เอาจริง เออ มาดิ อีกทีนึง อีกทีนึง เออ โหดเกิน ก็โหดเกินไปนะ โอเค โหดเกิน ไอ้เจ้ากบของเรานี่คือแบบกลับไปเริ่มใหม่อ่ะ เอาจริง เฮ้ยเบื่อว่ะ ต้องมานั่งเริ่มใหม่อีกแล้ว ซึ่งทุกคนจะสงสัยนะว่าตรงนี้คืออะไร ผมเจอเลวีนใช่ไหม part ก่อน ผมก็จะขุดเลวีนมาณจุดนี้ แล้วก็ ผมได้ทำการสร้างเหมืองเอาไว้แล้ว ไม่เท่ากันด้วย นี่ ผมได้สร้างไอ้นี่ไว้แล้วอะ อะไรของวันนี้ นี่ทุกคน เอ้า เจอเหล็กเฉย เรื่องที่ดีนะ โอเคงั้นช่างเรื่องเหมืองก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้ก่อน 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 ได้เหล็ก ได้เหล็ก ได้เหล็กได้ไงวะ อ๋อ มันเป็นไอเทมใช่ไหม ก็ดีนะ ก็ถือว่าดีนะ โอเค ผมได้เหล็กมาแล้วอะ ขอเผาเหล็กก่อนละกัน เอา R box R box ครับ โรดเอาไปก่อน โอลี โอลีชิต ชิตแล้ว ชิตแมน ชิตแมน อ้าว ตัวนี้แพ้ทางเหล็กเหมือนกัน อ้าว โอลีชิตแมน โอลีชิตแมน ชิตแมน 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 ไอ้เพื่อเอามือนั่นน่ะไปทุบ ไอ้เจ้างูเลย เดี๋ยวนะ <laughs> มีอะไรแบบสนุกสนุกแล้ว ขอร้องล่ะ ถ้าจับได้นี่คือ OP มากเลเวล 50 เอ้า เอ้า ได้ได้อย่างไร อย่างไรเป็นแม็กด้วยนะ เป็น V Max ด้วยปะ
Nope.
เมื่อกี้ผมเห็นแบบคุ้นๆน่ะ เอ๊ะ คันไปหนึ่งที ผมว่าคันไม่ค่อยโหด สแลมโหดสุด ดูดิทุกคน ไม่ทันไรของผมเต็มหมดแล้ว คืออะไร คืออะไร คือจะมาชนะไอรอนได้ยังไง โธ่เล่นเป็นเรื่องเนี่ยเราเนี่ย เขาบัก นายต้องการจะไฟกับเราใช่ไหมเพื่อน มา คิดชื่อปกคลิปออกแล้วทุกคน คราฟโปเกมอนได้แล้วอ่ะครับ อ่ะคราฟไอ้นี่ได้แล้วอ่ะ แต่เป้าหมายในวันนี้ของผมก็คือแบบ ไอ้นี่นะเอาตามตรงเลย เออตัวนั้นตัวอะไรวะเนี่ย เอา มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรโคตรโหดโคตรเท่ มาเลย พี่ปิกาจู เดี๋ยวก่อนดิ ปิกาจู เฮ้ยนี่ปิกาจู เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยปิกาจูน่ารักมากเลยทุกคน ปิกาจูใส่หมวกด้วยอ่ะ ไม่อยากได้มากอ่ะ จับไปดิ เลเวลแค่15เอง เล่นอย่าเล่นตัวเยอะปิกาจู อ้าว ฟร็อกกี้ของผม อีโวแล้วแต่มันก็ไม่ใช่หน้าเรื่องตื่น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นนะเพราะว่าผมเคย อีโวมันไปรอบนึงแล้ว ปิกาจู เฮ้ย ผมดวงดีมากเลยนะเนี่ยที่ผมมาเจอปิกาจูแบบใส่หมวกอะ หายากนะเนี่ย โอเคผมชักจะเบื่อแล้วนะแต่ตอนนี้ ไอ้นี่เสร็จแล้ว ก้อนดูดิ นี่มันดูหน้าลกหูลกตา ตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย ลองเลยดิ โอ้โหบอส legendary มึงเอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ได้อยู่นะสู้ได้อยู่นะ โอ้ขอถอนคำพูดครับทุกคน โอ้ ขอถอนคำพูดเถอะครับทุกคน โอ้ ผมขอถอนคำพูดได้ไหมครับ ผมขอถอนคำพูดได้ไหมครับ ชื่ออะไรเนี่ย Abomas now โอเค Abomas now โอเค ชื่อคลิปละชื่อคลิป แหลกอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผม มันก็เป็นเวลาที่สมควร อันสมควรแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ได้ craft table มาแล้ว craft โปเกบอลได้ เจอไอตัวบิ๊กบิ๊กนั่นแล้วนะครับ EP หน้าเนี่ย อยากให้ผม craft โปเกบอลหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ part หน้านะ ย่าผมต้องเป็น เลเวล3 อีโวร่าง3ให้ได้เลยนะฟอกิด้าจำเอาไว้นะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ จบไปแล้ว บาย บาย